เออ
ข่าวก็คุดถึงบ่
บ่
มาข่าวเอา
แม่ถอย
อ๋อ
น้อง เอาน้อง
อ๋อข่าวนี่ไปย่างไปเอาน้องไปน้ำมาซื่อ
อืม
เออ เจ้าน่ะเคยคุดถึงอยู่เนาะ
เก้าปีวาวีกระบนเก็ดโตสิบอมเบหิตันเจอ
มันเว้าคอยขึ้นจีรอเลยได้ มันว่าเจ้าวู
อ๋อ
บอกเวียงตึงเลย
ตันเจอ ตันเจอเป็นเมียตันเจอเลย
ตึง
อืม
ไปซาบโร
สวัสดี
อืม
อ๋อบอกยังตึงเลยติ
ตึงเลยบอกยัง
ตึงเด้อได้ขอยบ่จักเนาะ
ไปขุดจีรอมันบอก
เออ
นอมราเตโบนไปใหญ่ดิเถื่อนเลย
อืม
เบ้าแบกกันปะปังเด้อครูอ่ะ
กับสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดสุขุสุคนปัจจุบันจุบอนเนาะว่าจะเป็นทางฝั่งลาวหรือว่าทางฝั่งไทย หรือว่าอยู่ทางต่างประเทศอยู่ทางไกลทางไกลเนาะแม่ๆที่เข้ามาเบิ่งมาชมอ่าอยู่ฝั่งไทยเนาะอ่าคอยให้กำลังใจ Bao Wiang โดยตลอดมาพี่น้องเนาะอยู่ทางลาวก็ดีพี่น้องเนาะที่เข้ามาให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์เบิ่งคลิป เบิ่งโฆษณาโดยที่ว่าบ่ข้ามโฆษณาของ Bao Wiang เพื่อให้ Bao Wiang นี่มีรายได้เนาะในการเฮ็ด YouTube พี่น้องเนาะ พอได้เงินเติมน้ำเมือกน้ำมันแล้วก็จุนเจือครอบครัวเด็กๆน้อยๆพี่น้องเนาะจังใดก็ขอขอบมุกขอบใจหลายๆเดี๋ยวไปเบิ่งไปชมคลิปช่อง YouTube ของ Bao Wiang ได้พี่น้องเนาะพาพ่อแม่พี่น้อง FC ไปเบิ่งไปชมนำกันอยู่กับน้องดอยคือเก่าพี่น้องเนาะ
ไม่เร็ว
ไง
บอจ้อย
บ่จอยได้ตัวไหม
อ่า
บ่ค่อยยังได้ตัวเก่าอยู่
แม่
โอ้
ตัวเก่าในนี้ตัวใหม่นี่น่ะ
ย ตัวเก่า
ตัวไม่บ่
เออ
เก่าเนาะเก่าเนาะเก่าเนาะ
เจ้าได้ซื้อคือกันหะแล้วเอ้ยรึบรับแรกก่อนล่ะ
อืม
ไม่ใช่แบบเป็น
มีแต่ว่าเฮาถ่ายคลิปนี้เฮาก็จะได้เดินทางแน่เนาะบ่จอยเนาะ
แม่น
เออเออเออ
เป็นพี่ช้างเออเออเออ
เออ อีเราอ่ะ
บอกลูกเอาเอาเอานั่นเต็งศาสตร์ไว้
เดี๋ยว
เออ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 เพิ่นว่าจุไผเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้ลูกกินให้ดานกิน เขามาอยู่นำน่ะให้เขาหิว
อืมเจ้าหิวเขาก็อยากอยู่น้ำแล้ว
แม่น
แม่นแล้วอ่ะ
แม่น
อืมพาหลานลงพาลูกพาหลานไปหา
เจอตาไกเอ้ย
ผัวบ่อยู่ผัวเอาหลานมาผากไว้เลย
ผักไหวดีกันมือเฮ้ย
เราเราให้มานอนนำเป็นหมู่เพราะว่าเราคิดว่าเราสิบ่มาหลายมื้อแล้ว
อืม
เนาะ
อืม
เราเลยเอาหลานเพราะว่าเราบอกพรมีได้พรมีได้บัดยันว่า
น่าจะ
อ่า คนมาลักผ้าห่มโตๆสองพื้นนั้น
อืม
เพราะว่าเขาเขาลักไปแล้วเขามือน่ะ
แม่น
เขารักเร็ว
อืม
แล้วก็อืมเอื้อยคอยบ่ชื่อนะคนอยู่เฮือนหั่น
ฮะ
เมียมิกนั่นแหละ
เว้าไปซื่อเลย
บ่ไปตัวที่ได
เมียมิกนั่นแหละยันคนรักเอา
คอยย่านน้องเจ้าหาน้องชะ
ที่ใส่
น้องหรือว่าอ้ายเจ้าหามาเอาไปหน้าผู้เนาะ
โอ้ยอ้ายคอยไปเลยเด้อ
ไปใช้
ไปอีเฮือนอีใส่บอกเอาแป้งเนอะบอกแป้งหัว
ถามอยู่อ่ะลองถามอยู่
บอกแป้ง
ฮะ
ไปเรียกลุงนัวฮะป่ะ
อะไร
แต่
เวียรี่ป่ะ
ปะเวียรี
แต่ดอกเวียรี่แต่ดอก
สิไปวันวันรี
ไปไป
ไปบ้านเอื้อย เอื้อยน้องคอยเอาเอาเมีย
ไอ้ายน้องเราผู้ชายก็มีบ่
มีคือกัน ตัวใหญ่หันเด้
เอาเมียบ่
เออ
เอาเมียหัน
เออบ้านยัง
จักแล้วออกจากบ้าน
บ้านยัง
บ้านน่ะรี
บ้านอะดี
โดย <laughs> บ้านน่ะรีรีรี
บ้านอะไรเฮาก็ไปจักบ้านอะไร
เราอันเราเราไปยังแบะ
ไปเจียวข้าว
เกี่ยวข้าวช่วย
เกี่ยวเขา
แมน
หมอไปเกี่ยวข้าวช่วยเขาเจ้า
เจียวเจียวข้าวนำน้อง มีข้าวกิน
อืม เอาบางคนกึ่งกันได้อยู่ไผใช่
คนเกิดฮะอยู่นำน้องอันนี้แหละอายอันนี้แหละนำมาเป็นนี่อันนี้น้อย
ยังเดา
อยู่น้ำ
ฮะ
อยู่น้ำนี่เด้น้องอ้าย
อยู่หน้าห้อง
อยู่นะ
กับกับคนสีแดงอะนะเบิ่งอะ
บอกปังห้อง
อ๋ออยู่น้ำปอง อยู่น้ำปองกับชื่อน้ำชื่อผู้ชื่อแดงกันบ่
อืม
แมน
อืม
อันนี้เล่าชื่อมัน
อันจะเดา
อาจจะเรา
โดย
เออ เดี๋ยวว่า เดี๋ยวว่าอันแดง เพราะว่าผู้นั่นก็ชื่อแดงเนี่ยผู้หญิงอะเนาะ
อืม
อันนี้น่ะชื่อเราเนาะ
ตอนนั้นอ้ายแกเอาเอาเมียอยู่บ้านอารี
อ้ายน้องหลอย
แม่นน้องคอยนี่
เออน้องน้องหลอย
น้อง
น้องนั่งดอยบ่เมียน่ะ
เออ
เอ
แม่
อสิอ้ายหมอผู้เป็นบ้าฮะเนาะ
แม่น
หมอผู้กึ่งฮะเนาะ
โดย
เออ
แม่นตัวนี้เนี่ยตัวนั้นเอาเมียหันใหญ่ได้ให้ลูกเลย
อืม
ได้เอาลูกใหม่เอาเมียมันก็ได้ลูกแล้ว
เนาะ
ได้ลูกแล้ว
ขนาดเจ้าเอาผัวยังได้ลูกฉัน
ได้แล้วโอ้ยได้คือเก่า
อืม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 
ขันจองอันนี้เอาขันจองมา
แม่เจ้ามาได้มามืออื่นมาเป็นเออ
โอ้กูรังเจ้
เบะในเวียตรึบตั้งเจ้า
รึบก็ไป
อืมตรึบ
ที่ไหนก็มันเจอ
มืออื่นตั้งมาแม่แม่พรเวไลหัน
อ๋อ โอ
ไปขุดจีรอให้คอยกินนี่
้
ฮะ
คุณจิโร่มาให้เราบ่
เออ
เออ
ตอนนั้นหันเด้เนอะมาเป็น
อืมคือจีหรอ
มันไป
อืม
มันไปกูปีอ้อนเยื่อมจีหรอ
อืม มันไปตั้งไกลๆเลย
อย่าปะตะระวังเด้อเมีย
มันไปตั้งไกลๆเลย
บ่จะ
มันตึ๊บเลย
อืมไปคุณจิโร่กับหยังอีกแล้วเว้าน่ะ
ไปขุดจีรอ
กับบักข้าว
ก็บักข้าว
กับข้าวกับสมิง
ลักชมิง
อุ้มไปเลยบ่สมิงกะ
ลักชมิงกู
เอาไปนำเลย
อืม
บ่ย่านยุงครบบ่
บ้า
อื
มารยานเลยโอ้ย
ม
คุณเป็นจะรอมาให้น้องกิน
โดย
มาขาวก็เอชิเมง
เออ
ข่าวก็คุดถึงบ่
บอ
มาข่าวเอา
แม่คอย
อ๋อ
น้อง เอาน้อง
อ๋อข่าวนี่ไปย่างไปเอาน้องไปน้ำมาซื่อ
อืม
เออ เจ้าน่ะเคยคุดถึงอยู่เนาะ
เก้าปีวาวีกระบนเก็ตโตสิบอมไปเหปันเจอ
มันเว้าคอยขึ้นจีรอได้มันว่าเจ้าฮู้
อ๋อ
บอกเวียงตึงเลย
ตอนเจอ
ตึง
ตอนเจอบุ้งเนเมียตอนเจอเลย
อืม
ไปซาบโร
สาบารู
อืม
อ๋อบอกยังตึงเลยติ
ตึงเลยบอกยัง
ถึงเด้อได้ขอยบ่จักเนาะ
ไปขุดจีรอมันบอก
เออ อ๋อดมมาดิ
ไปซาบโรก็มีตะกะตานเต
อืม
มันตาเตรตาเตรนี่ไม่จะรอ
อืม
ว้าทั่วหนาวเฮ้ย
เอาเพลงพุ่นพุ่นไปแล้วพุ่นพุ่น
หนาวเด้อ
โอ้เว้ย
พุ่น พุ่น
วายเลย
คอยนี่คอยนุ่งอันนี้เลยคอยซักซักอะไรเปลี่ยนใหม่
อื
อืม
ม
เปลี่ยนใหม่เลยซักอีก
อืม
แบบนั้นนะ
เจ้าสั่งไว้ว่า คุดจิโรมาให้เด้อมือมาเอาลูกสิบ่
แม่น
เออ
พูดหลายๆมัน ตอนนั้นอะให้มันให้เอามาล่าวให้จิล่อตอนนั้น
อืม
ใส่ถุงยางอะมาลายมาลาไป
อืม อืม
อยากกินบ่นางลอยอยากกินเขาสิให้เจ้าบ่เว้าบ่อยากคอย
อืม ที่จริงอะเจ้าอยากอยู่
โดย
บัดนี้เจ้าอยากให้บ่ลาว
โดย
เออ ที่จริงอะกลืนน้ำลายเกือกๆอยู่
เออก็เสือกอยู่
ฉับเงือกใช่ไหมติ
ว่าง่ายๆว่าเตรียมไว้ถ่ายอยู่นะ
เออสำเงือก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 นั้น
อ่า
ว่าได้ว่าเกรงใจว่าเล้าว่ะนี่เลยให้ว่าเล้าว่ะนี่อืม
อืม
อยู่แล้ว
อันนี้แห่งได้กระโปแห่งพวกคอยออกให้มันเป็นเยือง
โอ
พอ้ได้กิน
ให้ผัวเจ้าน่ะไปเยื้อง
อย่ามันมาออกนะ อย่ามันมาออกมื้อนี้
นี่ที่ยังโต
แต่ว่าญาติมันบ่ออกเนาะ
เด้อ
นี่กูบางกูจ่า
อืม
บ่แป้ง
ฮะ
บ่ย่านบ่เมื่อคืนนอนบ่เมื่อคืน
บอ
น่า
นอนอยู่ใช่เมื่อคืนนี่แปะ
โอ้โห
นอนอยู่เพื่อนหลังช่างพวก
อืม
เป็นหยังคือบ่นอนอยู่นี่
ย่านว่ะ
ฮะ
ความหมาย
เจ้าบ่นอน เจ้าญาติเออ นอนอยู่พุ่นอะดีอันนี้เนาะ
นอนได้ดีเลย
แม่นว่าบุญเพลง
เจ้าบ่เชื่อข้อยฮะ
ล็อกไว้เด้อเฮือนบัดนี้เด้อ
แม่น
กันผัวบ่อยู่ก็ล็อกไว้ยันคนมาเอาหาเอาใน
แม่น
เด้
คำผัวบ่อยู่เด้อ
อย่ามันเอาข้าวสารหั่น
เอาหยังก็เอาได้คำเขาจะเอาเนาะ
อืม เออ เจ้าก็ล็อกไว้
ล็อกไว้ลูก
แม่เข้าไปไม่ได้หรอก
บอกแม่จะเด้อบัดนี้เด้อ
โล
บอกให้แม่ล็อกไว้เด้อ
แฮ่งล็อกไว้ใครแน่นะคงไปล็อกข้างนี้
อืม
เราปักไป
อืม
ลงมากันอัดดักจนสีเลือกอย่าง
อืม ให้บุญเพ่งกับ
เออตัวหายเลยตัวหาย
ให้บุญเพ่งกับหมอแป้งนี่แหละนอนเผา นอนบ่
อ๋อ
สองคนโตกล้านอนบ่สองคนนะ
ไอ้บอกา
เป็นหยังบ่กล้านอน
หือเฮ็ดมันยืดยืดอยู่นู่เอาแป้ง
ฮะ
บ่มีหัดไทยซ้ำเนาะเฮ็ดหยุด
ก็นำคืบก็ไปในเดี๋ยวหนาว
ไปงมเอาขุหั่นอยู่ไสอยู่ไสไปงมคอยก่อนอยากอยากบินหัวตอนนั้น
กายเหิม
ไปงมเอาอยู่ไสอยู่ไสไปเบิ่งไปแม่เป็ง
แม่นแล้วมันมืด
เอาแล้ว
อืม
คำยำยืดน้ำตา
ป๊บชุมเจ้าก็อยากกะดิ
หาอยู่ไหน
โป๊บ
เออ
แบบนั้นแหละ
พา พาหลานมานอนอยู่นะ
อาเป็งนี่
บัดนี้บัดลูกหนึ่งเข้าวตอนเช้าเลยตอนเช้าแจ้งพี่บ่จังหนึ่ง
แจ้งเพิ่นแล้วต้องมอง
พอดีเป็นหนึ่งเลยคนตก
อืม อืม
จูเตาไม้เลยนั่งเลยเตาไม้เลย
อืมตัว
อืมหนึ่งแค่โตไม่เลยบัด
แม่นเพราะว่าเออคอยมาข่าวหลายๆไผเอื้อยคอยมา
พอดีแล้วบัดยามหนาวนี่จุ จุไผ่พิงนี่ เอาอันใบตองจิกนี่จุ
เด้อ นี่ไปโจทย์ทางนี้แหละบ่เวียงเอ้ย
ฮะ
นี่เด้
เออจูดโตนี่พิงไผ่จังหน่อยมันหนาวตอนเช้านี่เนาะ
แม่น
จูดมือเด็กมือหน่อยมันก็เบิดเด้เนาะบ่จ้อย
แมน
หมอจอเด้อแหละนี่อืม
ไปแล้ว
แล้วลุงไปเอาไหมอันนั้น
เออ เอาไปเด่นโนดเอาไปอันไว้
นี่ไปโจทย์ทิพย์
จะไปจูดได้นะเคียงได้นะเคียงพ่อใหญ่เกิ้งได้นะมันจะเอาไปนั่งอืม
คือพอ
อืม
ลูกมันตอก
ฮะ
ลูกมันตอก
มีหยังลูกมันต้อง
นี่เด้
พอมันได้สุตอง
อืม
ตองวะ
แม่น
เออ
พออะไรบุญตองนี่เด้อ
นายบุญตองเท้า
แกชื่อเร็วนี้น่ะ
อืม บ่
แกชื่อบอกเลยเอาเป็นไงเอาเป็นว่าวเนาะเอาเป็น
อืม
แกชื่อออกสงสอนเนาะโอ้ยว่าวแบบนี้ใช่
เออ
ชื่อนี่ก็แก้ทรงนี่ก็แก้
อืม
องทรงเฉล็ด
อืม
มันโตองคุย
อืม
มันไรใส่ทรงสอนไหน
อืม
ไปชื่อว่ามันจะฟัง
ตั้งไว้แต่ว่า
เออ
เอาไอ้ลี่
No.
บอกลูกลูกเอาไปลูกนี่
แม่นอะดีบ่ครับ
เอ๊ะ
เออ
ฮะ
เออ
ถ้าเต็มเชือก
อืม
ลูกตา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 
นั่นนั่น
โอ
ลูกเลย
้
บ่ซื้อว่า
เออ
มันเห็นคนนี้มันย่านมันว่า
อืม
กินยามาแล้วย่าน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 พอเห็นคนแล้วเขาย่านนะ
ของก่อนนะไงอุ้ย
แบบนี้แบบนี้
ไม่อันกว่าดิ
เตะหันลูก
ลูก
ลูกบอกบักช่องหัน
เออ บ่
ตัวอันลูกตาอันลูก
Bao Wiang บักช่องหันมาสนใจ้เลยลูกหัน
โอ
อันลูกอันลูกแทนระบาเบ
โอ้
อืม
แทนระอันลูก
โอ
ไปอยู่อยู่ป่าพุ่น
้
อยู่ป่าพุ่น
เออ
โอ้
อยู่ป่าบ่เดี๋ยวนี้น่ะ
อยู่ป่า
เออ
อืมอยู่ป่าเจ้าไปเสือคอยอ้าว
บ่เชื่อแล้วเราบ่เห็นเนาะ
อ่า นั่น
อืม
เอาไปไง
คำบ่เห็นบ่ได้เชื่อได้ข่อยน่ะ
นะบ่เสือนะย่าเหรออืมแกเสือคอยว่า
อืม แบบเดียวกันนะกับผัวเจ้าเมื่อวานนี่เนาะ
ปะหันลูกช่อง ลูกบักช่องหัน
ลูกช่อง
บักช่องไปอยู่นำ
ปะ
บักช่องบ่มือ
เด้มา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 แล้วแม่นผัวจะมาแล้วจัก
ไปหลังเอา ไปหลังเอาเข่าเข่าหยังเข่าเมทะเลระว่าบักเป็นเข่าหั่นไปหลัก
เออ โอ้ย
อืม
เข่า
ก็ไว้ตัวเองมันหนับ
ลูกให้ไปหลักเอาข้าว
อืม
เอาพอกิน
อืม
อ๋อเอาให้พอกิน
แบบนั้น อืม
อ๋อพ่อน่ะอยู่ป่า
อยู่ป้า
ลูกน่ะมาลักข้าวชาวบ้านน่ะไปให้พ่อกินอยู่ป่าพุ่น
แมน แมนแบบนั้นนะ
เอ อ
ลูกเอานั้นเลยอยากกินยามาเก่งเอาพังลูกไม่พอฮะแล้ว
พังพังไปพอรู้จักอีก
อ้าวอ้าวลูกก็บอกมือเช็ดได้ได้มือมัวมาแม่
ไปนำอยู่บ่
อีกอันนี้ไปนำบ่มันบ่มือมันบ่
อ๋อไปนำอยู่บ่ยอมมา
แม่น
เออ
บ่หัวมันพออยู่หัวหนันมันมัน
มันบ่มือ
อืม
แต่ จะลงกะ
เนาะผู้คอยให้แล้วจะเฮ็ดแนวใดผู้คอยหั่นอืม
ตอนซาดานมาเหไปเจ้าเลยนะต่อ
อืม
เจ้า
มันว่าแนวใด
อ้าวเจ้าจับ เจ้าจับพายบุญตองค่ะ
สัตว์เราจะโชว์ทำไมเจ้าลงสั่งตองหก
ซับ จับบุญตอง
นางหก
จับแล้ว
อันนี้ อันนี้แกะออกแล้วบ่
สั่งกาเลยออน
มักช่องแกะออก
อ๋อจับมัดไว้กับอันลูกน่ะไปแก้ออก
ให้ โดย
เอ
ลูกแกะออกเพลงพ่ออีหลี
อ
แพงพอ
อืม
เห็นบ่อีกอันนี้มันบ่เพลงเด้อมันเว้าบ่
เฮทลูกละเลยมาเหกับมันเหละเลย
คอยอยู่นำแม่มันเว้า
อืม
บักข่าวละเลยทลูกละลอยเด้อ
คอยเว้า
อืม
ไปเอาในแล้วในหลังนางฮะ
อืม
ให้ซะอีกอะเฮทลูกเปลวไป
อืม
เลือโต
แกะออกอืม
อืม
ข้อยว่าเออแม่ผ่อนเวลาอยู่เฮิงๆแล้วอยากเมื่อยนำผัวบ่
อืม
ข้อยนี่บ่กล้าแล้วข้อยนี่บ่กล้า
สิเมื่อไปช้างผัวเป็นบ้ายังสิเมื่อนำเนาะ
ข้อยบ่กล้า
อืม
จนนั้นเราขาทิ้ม
มันตีดอกบ่มีเงินสิให้มัน
เออ
มันไปอยากกินหั้นมันอยากนี่
บ่
ตีคนสายๆ
อืม
<laughs> ตีหั้นลูกพู้นอื้อมัน
บ่
ไปอยากให้กระซัก
ไปอยากให้บักซอกแม่น
โอ
มันตี้บักซอกนี่ไม้นี่มันถือลุหุลุหุหั้น
อืม
ไม้นี่
ไปอยากให้กวนทราย
เห็นบ่ เห็นบ่ลูกมันไล่ออกแล้ว
อืม อืม
เห็น
ลงมันไหลออก
อืม
อืม
มันตีให้บักซอกแม่น
อืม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 
อย่าไปย้านเงินลูกคอยได้มันเว้าเลย
โอ้
บักช่องก็อยู่นำกัน
เออมันไปได้ไกล มันก็
อืม
อยู่
เศร้าเว้ย
อ้าวบักช่อง ไปหาข้าวคอพอกินเด้อไปหาเด้อ
อืม
ไปหาข้าวนี่ข้อยอยากกินข้าวนี่
อืม
เยอะเอ้ยเดี๋ยวกลับกลับ
ไปหาเอาข้าวไปลูกแกลบแกลบแกลบอยู่หั่นื
อ ม
ไปลักข้าวอยู่เฮือนคนหั่น
อืม
บ่
คนแบบนี้ปลังเอาข้าวลูกหั่น
อืม
คือเจ้าว่าอยู่นั่นก็ไปลักเอา
ไปอะแกเอาข้าวโลดแกเอาข้าวเร็ว
แบบว่าเฮือนเป่าเฮือนเฮือนบ่มีคนนี่ไปเลย
ย่างไป เออ ไปโลด
อืม
ไปแกเอาข้าวลูกหั่นไอ้พ่ออยู่อย่าป้าได้ อย่าบอกเด้ออย่าบอกคนเด้อคอยคอยหนีรู้ได้มันเว้าเลย
อืม
แบบนี้ มันย้านหั้นคนนี่
บ้านยังบ้านเราน่ะ
บ้านหยังว่าไป
Ừ, hệ cơi
นี่แน่เนาะกู
Nó cay ơi.
วีละปอด
Ừ.
ซื้อละปอน
Thì bọ hay tao hồ một sòng tao cay cộp ý
บ่ช่องบ่เห็น
ทุก บ้านเลย
Hệ lên mà chặt thì bỏ vào ra hệ lên vào rêu
ก็น่ามีบ่
Có có một bộ
น้องเพลงก็รู้จักอยู่บ่
lên vào rầy
รู้จักโพดน้องเพลง
มันเว้าข้อยย้านไปผ่อนเวลาเจ้าอยากเมือนำผัวเจ้าบ่บ่ข้อยย้านมันตี
ฮะ
มันตีแล้วหนูบ่เวียง
ถามแป้งตัวแป้งว่า แม่มันตีพอ เอ้ยพอตีแม่
อืม
พ่อตีแม่บ่คือแม่ตีพ่อ
bớ mẹ พอตีพอ
พอติแม่เออ
ปึ๊บก็เฮิมให้เฮิมซะดาวซะดาวเลยระเปียเลยบนประนอมระเตบนไปใหญ่ดิเถื่อนเลย
ฮะ อืมอืม
เบาแบกกันปะปังเด้อพรวบ
ตีแห้งมาตั้งหลาย
ว้าวแห้งเอ้ยเอื้อยคอยกันเฮ็ดแบบนี้พาหันเจ็ดไว้
ชุมเจ้าก็เห็นบ่ตอนนั้น
อืม
เออ
ตีเลย
มันเห็น มันเห็นแม่ค่ะแม่ตายแข็งแรงนะ
เออ
แม่ตายแข็งแรง
อืม
ยันจะลูกเตะเนี่ยมันโลปังเด้อพรวก
อืม โอ้ตะ
มันเตือนน้ำมัน
ปังเด้อหรือเปล่าทรวม
มันตองหัน
ไทย
ละเอียด
มันตองหันเตือนน้ำ
อันนี้เด้อ
เออโตนน้ำลงเลย
บางบางเพลงเตอะกอบอีแตรตรงเด้อ
อืมแตรบเลย
จะว่าแบบนี้ว่าเป็นอยู่เลยว่าภาษาลาวก็ว่าได้อยู่เลย
อืม
แต่ว่าว่าบ่ค่อยเก่งนะ
ดินเขามันนั่นนั่นเนาะ
อืมเรื่องมันแข็ง
ดินเขามันไปน้ำมันนั่นเบิดได้อืม
จักได้คันเฮาสอนเรื่อยๆนะอาจสิเก่ง
มันฮู้ดู
แต่ฮู้พังนะ
นี่เห็นไหมฟังหูเรื่องหากแต่เว้า
ว่าบ่ได้อะ
เว้าบ่ได้ ดินแค่ดินเขาไปทางนั้นเลยภาษาสวยภาษาภาษาภาษาไทยเพิ่นจะเอิ้นภาษาสวย
ซาบารูนำไว้
สับรู้
โตก็อยู่น้ำพี่เลยอยู่น้ำสาวโตพี่เลยอยู่จนใหญ่ผู้เป็นบ่าวผู้จังเมื่ออยู่บ่
เออมันอยากอยู่นำแม่
อืม
ยามแมวบิล
สวยน้อยบ่เคยจากแม่
ใช้หัดปลุกได้ก็เลย
เนาะ
จาม
ว่าอะไรบ่แกง
ฮะ
เมื่อแต่แจเตะนะ
จ๊ะ
เขาจะหัดเตะแต่จ้า
ก็จะก็จะอะไร
บักซองก็อยากเมื่อนำพ่อบ่ได้อยู่อยู่แม่นี่อ้าวลูก
คือเว่าลาวว่าบ่ลาวว่าสิไปนำเอาสารวาวานนี่
ลูกพ่อ
ไปนำเล่นเตอเจ้านั่งโฮ
มันสิอยู่บ่
เออ
โอ้ย
บ่ลาวว่าสิไปนำเอาสิเอารถใหญ่พาไปถามแม่เจ้าเมื่อวานนี่ถามพรวิไลเมื่อวานนี่ให้ให้อันพอบุญเพ็งพาไปเอาบ่ยันว่ามันลักขึ้นเฮือนคนน่ะยันยันเขาตี
อืม
อืม
แม่น
ไปลักเขาลักน้ำเขาเนาะ
แม่นนะครับ
ตีอีหลีได้เขานำปลักเอาหมด
อืมจบบ่
อืม
เดี๋ยว
ตีอีหลีได้
ถ่ายแล้วจบคลิปนี้ก็เมื่อโยไปลักเลยเลย เขาเห็นของเขาเขาในเฮือนในชานเขาเนาะ
เลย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 
อืม
ตีอีหลีได้
เขาจับชงไปให้เจ้าหน้าที่พุ่นแหละ
จับเจ้า
อืม
สิเฮ็ดแนวใดเขาจับน่ะ
หือสิเฮ็ดอะไรเฮ็ดได้มันลูกข้อย
อ้าวเขาเป็นลูกเจ้าเจ้าสิเฮ็ดแนวใดซั้นน่ะ
ลูกข้อยมีเป็นผู้หญิงผู้ชายบ่มี
อืมยาก
ทีนี้แล้วลูกก็ได้
นั่นเทือนนะชานจับดีเด้อบ่แดงเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
คำสิไปนอน <laughs> อยู่เพื่อนสร้างไงล็อกเพื่อนเจ้าของ
โดย
ให้ล็อกเก็บหันเก็บหนีไว้จะดีแต่ไปนอนอยู่พุ่น
คอยนี่เมื่อคืนนี่คอยก็นอนเร็วกว่า นอนดีบ่ดีเลยปกติอัน
แต่ช่วงอยู่เพื่อนกระต๊อบน้อยๆนี่ตะกี้ได้จ้ะตอนพัวบ่อยู่ได้จ้ะ
เออคอยนอนตอนนั้นหันพวกคอยไปฮอดเจงคอยนอนผู้เดียว
ห่านคือกล้าถ้าว่าอยู่กระต๊อบเป็นแปลนนี่เนาะ
อ่า
อืม
อ่าอืม
อย่าเฮ็ดเงินได้นั่นแหละข่อยจังว่าเจ้าเฮ็ดสตอเลใส่ FC ว่าอยากไล่ไพ่โซลาร์เซลล์น่ะ แต่ว่าข่อยเว้าว่าข่อยเว้า
ตอน อ้าวตอนนั้นหันอันตอนนั้นมีเอ็มเอ็มตัวเซล
คิดออกแล้ว
อ่
เออ
อันนี้บ่มี
า
แล้ว
อ่านาน
ตัวเซลตายแล
อ่าน้โซลาร์เซลล์ตายแล้วบ่กล้านอนโนด
ว FC เอ้ย บ่กล้านอนเด้อ
ตอนนั้นเรามี
อืม
อืม
อะไรแล้วคิดออกแล้วใคร
อ่า
ว่าอยู่
ตอนนั้นก็มีเอ็มตัวเซล
อืมบัดนี้บ่มีโซลาร์เซลล์แล้วบ่กล้านอน
ตอนนี้บ่มี อันนี้ไปงมเอาโขอยู่หันนักแนวใดนักแนวใดไปกินน้ำเดี๋ยวงมไป
เออ
โอ๊ยอืม
บอกว่าลาวเด้อบัดนี้เด้อ
เด้อ
อันนี้บ่บอกลาวบอกแต่จุ่มข่อยโอ้ยข่อยบ่มีผู้ใหญ่ชื่อให้ได้เนาะบ่จ้อยเนาะ
แม่นน่ะแล้วบ่มีผู้ใหญ่ซื้อให้แล้ว
เออ
น่ะจะไปคือมีขึ้นใช่ใช่แล้วมันจ้ะอ่า
ขายเขาเติมน้ำมันเนาะบ่จ้อย
อ่า โอ้ยยันอะไรเงียบอะบ่ได้มาตอนนั้นค่ะ
บ่ได้มาเด้อบัดนี้เด้อมื้ออื่นเด้อ
มื้ออื่นบ่ได้มา
จะไปส่งสการเขาเจ้าก่อนอ่า
เด้อ
พอบอบดพี่น้องไอ้เมื่อนี่ก็ไปแล้วก็บ่จอยเมื่อนี่ก็ไปพุ่นเดิน
แม่น
ไปพุ่นเด้อ
แม่น
โดย
จะได้จบคลิปแล้วบัดนี้
โดย
เอามาเอามาไหมบัดนี้เอามาอ่าสบายดี
โดยโดย
FC ก่อน
สบายดี FC
สบายด
สบายดี
ี
อ่า
FC บ่
สบายดีแม่แป๊ก
บาดีแบบซีบจอ
อ่า นี่พอไหมคุณเพลง
แต่บ่จอยบ่ได้มานี่เขาอยู่ม่วนเลยจ้ะ
มึงอยู่บ่ม่วนเอาแล้ว
เป็นจั่งใด
บ่จอยบ่มาว่าอยู่บ่ม่วนบัดนี้บ่จอย
Bao Wiang ได้บ่ได้มาเขาอยู่ม่วน
เอาแล้วม่วนบ่จุข่อยมาน่ะ
เอาแล้ว
ม่วน
บ่ลาวมาได้จ้ะ
ม่วนคือกัน
อ่าคือบ่ค่อยมีเสียง
บ่มีเสียงแบบเงียบเลย
เงียบเงียบก็ม่วนอยู่บ่
ยันเว้าลาวให้
ย่านบ่ลาวให้เออโอเคจ้ะบ่เป็นหยังไปบ่มีไผ
อ่าเด้อมื้ออื่นเด้อบ่ได้มาบ่
บ่ได้มา
บ่มีไผให้เจ้าหรอก
เขาสิให้เจ้าเนาะ
นะคุณนายลอยเจ้ลอยไผสิให้เนาะเจ้ลอย <laughs> แม่นบ่เจ้ลอยบ่เจ้าน่ะ
เออ
เออโดยเราว่ะพี่น้องเอ้ยจักอยู่บ่ว่าเจ้คือหยัง
จีร้อย
เจ้ลอยเจ้ลอยบ่แม่เจ้าน่ะบุญเพ็งบ่แม่นบ่
แม่
<laughs> แม่เจ้าในไรแสบ่แม่นบ่
เจ้าบ่ได้มาตอนมื้ออื่นนี่มาตอนล่างเด้อ
โอ้โอเคโอเค โอเค พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีอย่างไรถ้าว่าผิดพลาดกันไรก็ต้องกราบขอโทษขออภัยมีแต่เสียงลมคือเก่าอู้อู้พี่น้องเอ้ยเนาะคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ Bao Wiang กะล่ำลาไปก่อนแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องเอ้ย。